วันนี้ตอนที่อัดในห้องเรียน ปรากฏว่า มีแต่ ภาพไม่มีเสียง ฉะนั้น ไฟล์นี้แล้วก็ไฟล์หน้า ก็เลยไม่มีบรรยากาศของห้องเรียน ก็เป็นการ แปลล้วนๆ ไม่มีนักเรียนมาช่วย เปิดไปหน้าที่ สิบห้า ครับ ก็มาถึงแก้อรรถตรงนี้ เมื่อมีบทตั้ง เราก็ต้องมีการตั้งอรรถ ฉะนั้น อิติอัตโถ ก็คืออิติ และอัตโถตาบอด เราต้องเพิ่มมาทุกครั้ง อัตโถอันว่าอัต อิติว่า อันนี้เขาแก้เฉพาะเกียร์อัคยาตซึ่งเป็นบทตั้ง บางทีเราไม่ต้องใส่ตัวประธานมาก็ได้ แต่ว่าถึงยังไงตอนสัมพันธ์เราก็ต้องโยกประธานมาสัมพันธ์อยู่แล้ว ฉะนั้นก็ขึ้นประธานไปให้เขาเลยก็ได้ ก็คือขึ้นปุคโลมาเลย อัตโถอันว่าอัต อิติว่า ปุคโลอันว่าบุคคล ณอวชานยะ ไม่พึงดูหมิ่น หรือจะไม่ควรดูหมิ่น ก็คือเป็น สัตตมีพัฒน์ก็แปลว่าควรพึงพึงก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง ทั้งงานที่สุดก็ ไม่พึงดูหมิ่น แล้วก็อิติ อย่างนี้ เสร็จแล้ว บทตั้งแรกโดยมากจะมีการเรียกว่าแปลรวบถอน ฉะนั้นตถาตัวนี้ก็โยกประเทสุเข้ามา ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา แล้วก็ ตัวเปิดบทตั้งก็เป็นอะไร เป็นปัทสะ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปัทสะแห่งบท อิติว่ามาวะมันเยถะ ดังนี้ ฉะนั้นบทตั้งแรกเท่านั้นที่จะมีตถะ ก็คือต้องมีการแปลรวบถอนในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา แห่งบทว่ามาวะมันเยถะ แล้วก็อิติดังนี้ แล้วก็มาเจอบทตั้งใหม่ ก็ถ้าไม่มีอิติอัตโถ เราก็ต้องใส่มาให้เสมอ ก็เป็นอิติอัตโถ อัตโถอันว่าอัต อิติว่า บาปังซึ่งบาป อิติดังนี้ แล้วก็เข้าบทตั้ง บทตั้งต่อๆมาคือหลังจากบทตั้งแรกแล้ว เราก็ไม่ต้องแปลรวบถอนอีก เราเข้าได้เลย ฉะนั้นตัวนี้เป็นบทเดียว เราก็ใช้คำว่า ปัทสะ แห่งบท แล้วก็ปาปัสสะอิติว่าปาปัสสะ ดังนี้ อันนี้เขาแก้ เฉพาะบท ฉะนั้น มันประกอบเป็นวิภัตติอะไร ก็แปลออกสำเนียงวิภัตตินั้นได้เลย ฉะนั้นปาปังตัวนี้ ก็มาแก้ปาปัสสะว่าปาปัสสะในคาถาแปลว่าซึ่ง ฉะนั้นเขา จึงมาแก้ว่าต้องแปลว่าซึ่ง ฉะนั้นเลยมีคำว่าปาปังตัวเดียว ก็คือ เราแปลก็อันว่าอัดว่าซึ่งบาป ดังนี้ก็จบแล้วคำบทตั้งปัทสะแห่งบทว่า ปาปัสสะ ดังนี้ ก็บทตั้งต่อมา อันนี้เขามีให้อยู่แล้วคืออิติอัตโถ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องใส่มาก็แปลได้เลย อัตถวนว่าอัตอิติว่า ก็มาดูว่า อันนี้มันมีเลขในซ้อนเลขในอยู่ก็เอาอ่าเอาประโยคหลังเป็นตัวเปิดเข้าไปฉะนั้นตัวนี้อ่า กริยากุมภาคืออวชานยะอันนี้นี่เป็น นะ อว ชานยะ แล้วก็ขึ้นประธานปุคโลมาตรงนี้ ปุคโลว่าบุคคล นะ อวชานยะ ไม่พึงดูหมิ่นหรือไม่ควรดูหมิ่น ปาปังอันนี้เราก็ถ้าข้างบนเราแปลว่ากรรมอลามกตัวนี้เราก็แปลว่ากรรมอลามกถ้าเกิดข้างบนเราแปลว่าบาปอันนี้เราก็แปลว่าบาปฉะนั้นเราแปลกรรมลากรรมลามกมาตั้งแต่แรกฉะนั้นตัวนี้ก็ แปลว่ากรรมลามกเหมือนข้างบนก็คืออันว่าบุคคลไม่พึงดูหมิ่นหรือไม่ควรดูหมิ่น ปาปังซึ่งกรรมลามกแล้วก็อิติว่าเราเข้าเลขไหน เลขในปาปังก็เป็นตัวประธานนะปาปังอันว่า กรรมลามก อัปปมัตตกังมีประมาณน้อย มีเรากระตังกระทำแล้วฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคกัมมวาจกดุจที่กระตัง ก็คือกระธาตุลงตับปัจจัยตับปัจจัยที่ลงกับธาตุเรียกหากรรมก็เป็นกัมมวาจกก็แปลตามโครงสร้างของกัมมวาจกคือมีตัวอนุปิตา อยู่ในประโยคแล้วถ้าไม่มีก็ต้องหนุนเข้ามาอันนี้เป็นประโยคกัมมวาจกสมบูรณ์อยู่แล้วก็อันว่า กัมมลามกเมอันเราอ่าอันว่ากัมมลามกอัปปมัตตกังมีประมาณน้อยเมอันเรา กระตังกระทำแล้ว ประโยคต่อมาเอตังก็โยกปาปังเข้ามาเอตังปาปังอันว่ากัมมลามกนั่น วิปัจจิสติจากเหตุผล กถาในการไล่แล้วก็ปิดอิติดังนี้ แล้วตรงนี้มันก็หมดแปลหมดทุกตัวแล้วก็ปิดอิติอัตโถตรงนี้โดยอิติดังนี้ แล้วก็เข้าบทตั้ง บทตั้งต่อต่อมาไม่ต้องมีการลบถอนแล้วก็เข้าได้เลยอันนี้ก็ ครบบาทณมะตังอาคมิสติก็ ครบบาทคาถาจากนั้นเวลาแปลเข้าเราก็ใส่คำว่า คาถา อาทัสสะ แห่งบาทแห่งพระคาถาว่าณมะตังอาคมิสติแล้วก็ดังนี้ บทตั้งต่อมาอุทกุมโพปิเป็นบทตั้ง ดูว่ามีอัตโถไหมมีอยู่ด้านล่าง ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย อัตโถว่าอัตอิติว่า ประโยคนี้ตัวประธานคือตัวไหนตัวประธานคือ กุลาละภาชนัง เป็นตัวประธานเราจะแปลตัวประธานก่อน เราค่อยแปลประโยคลักษณะก็ได้หรือประโยคลักษณะมันวางไว้ต้นประโยคเลยเราแปลก่อนก็ได้ถ้าแปลก่อนเราก็แปลว่าเทเวคันเมื่อฝนวสันเตตกอยู่แล้วก็กุลาละภาชนัง อนภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินอย่างกินจิอย่างใดอย่างหนึ่ง มุขขังวิวริตวาทบิตังอันอันบุคคลเปิดแล้วซึ่งปากวางไว้แล้ว แล้วก็ปุรติย่อมเต็ม นิปาเตนะด้วยการตกลง อุตกะพินทุโนแห่งหยาดแห่งน้ำเอเกกัสสะอปิแม้หยาดหนึ่งหนึ่งแม้หยาดหนึ่งหนึ่ง ย่อมเต็มด้วยการตกลงแห่งหยาดแห่งน้ำแม้หยาดหนึ่งหนึ่งอนุปุเพนะโดยลำดับแล้วก็ยถาฉันใดนี่คือประโยคยถาฉันใด ฉะนั้นเจอประโยคลักษณะแปลก่อนก็ได้ แล้วค่อยแปลตัวประธานหรือใครอยากจะแปลตัวประธานก่อนก็ได้ก็จะแปลว่าอันว่าภาชนะอันเป็นวิการแห่งดินอย่างใดอย่างหนึ่งอันอันบุคคลเปิดแล้วซึ่งปากวางไว้แล้วครั้นเมื่อฝนตกอยู่ย่อมเต็มด้วยการตกลงแห่งหยาดแห่งน้ำแม้หยาดหนึ่งหนึ่งโดยลำดับชั้นใด โยกต่อมาภาละปุคโลอันว่าบุคคลผู้เป็นพาล อาจินันโตสั่งสมอยู่ อาจินันโตตัวนี้คือตัวที่มีอยู่ในคาถาคือตัวนี้อันนี้เป็นอาจินัง อาจินังตัวนี้ ก็ ลงอัตตปัจจัยเช่นกันแต่ว่าปัจจัยอย่างพวันตะปัจจัยอย่างอะไรพวันตะที่แปลว่าผู้เจริญที่ว่า ปฐมาวิภัตพวังพวันตาพวันโตฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอาจินังอาจินันตาอาจินันโต ถ้าปัจจัยอย่างปุริสะมันก็เป็นอาจินันโตอาจินันตาฉะนั้นนั่นคือตัวนี้เองฉะนั้นตัวนี้ ถ้าขยายไปหา อีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าการแปลไขตัวข้างหน้ามีอยู่ในคาถาตัวข้างหลังไม่มีฉะนั้น เวลาจะแปลไปหาตัวที่อยู่ด้านหลังเราเรียกว่าการแปลไขก็คือเพิ่มคำว่าคือว่าเข้ามา ว่าบุคคลผู้เป็นพาลสั่งสมอยู่ขายไปอาจินันโตคือว่า วัดเทนโต แปลว่าอะไรพอกพูนอยู่พอกพูนอยู่ ปาปังซึ่งกรรมลามกโถกังโถกังปีหน่อยหนึ่งแม้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ปุรติเอวะย่อมเต็มนั่นเทียวก็คือมาจากปุรติ บวกกับเอวะอันนี้ลง ยะพยัญชนะอาคมเวลาคืนรูปเดิมก็คือปุรติเอวะนั่นเองฉะนั้นเวลาเรา เราอ่านก็คือปุรติเอวะย่อมเต็มนั่นเทียว ปาปัสสะอันนี้เป็นฉถีพัฒน์ เพราะต้องแปลเข้ากับปุรธาตุเราจึงแปลว่าด้วย ก็แปลว่าย่อมเต็มนั่นเทียวปาปัสสะด้วยบาปเอวังฉันนั้น แล้วก็ บิดอิติของอันโถคือดังนี้ แล้วก็เข้าบทตั้งอันนี้บทตั้งมีกี่บทเป็นคำเดียว ฉะนั้นถึงจะมีหลายอักษรแต่ว่าเป็นคำเดียวจะยังไม่ถึงบาทคาถาก็ใช้คำว่า อัตสะ แห่งบท อิติว่า อุทะกุมโพปิ ดังนี้เป็นต้น ทำไมจึงแปลว่าดังนี้เป็นต้น เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า บทตั้งนี้คืออุทากุมโพปิเนี่ยเขายกมาแค่บทเดียวแต่เวลาแก้เนี่ยเขาแก้มาถึงอะไรบ้าง มาถึง บุคคลผู้เป็นพาลแก้มาถึงย่อมเต็มด้วยบาปคือแก้เกินบทตั้งตัวเองบทตั้งตัวเองคือหม้อแห่งหม้อแห่งน้ำเท่านั้นแต่ว่าแก้มาถึงอีกประโยคนึงหรืออีกข้อความหนึ่งด้วยฉะนั้นเวลาเข้า ก็คือ ให้คำว่าปัทสะเข้าไปอิติให้แปลว่าดังนี้เป็นต้นนะก็คือ มันมันข้อความมีนิดเดียวแต่มันแปลมากบทตั้งบทอธิบายแปลมากกว่าบทตั้งก็คือว่าเป็นการอธิบายเกินบทตั้งตัวเองก็ ให้มีคำว่าดังนี้เป็นต้นด้วยตอนไปอิติก็ปัทสะบทว่า อุทาคมกุมโพปิดังนี้เป็นต้น ผมจะแปลซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องยกศัพท์ อันว่าอาจอิติว่าอันว่าบุคคล ไม่พึงดูหมิ่นดังนี้ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา แห่งบทว่ามาวะมัญเยถะ ดังนี้ อันว่าอาจอิติว่าอันว่าอาจว่าซึ่งบาปดังนี้แห่งบทว่าปาปสะดังนี้ อันว่าอาจว่าอันว่าบุคคล ไม่ควรดูหมิ่นซึ่งกรรมลามกอย่างนี้ว่า อันว่ากรรมลามกมีมาน้อยอันเรากระทำแล้วอันว่ากรรมลามกนั่นจักเผ็ดผล ในการไลดังนี้ดังนี้แห่งบาทแห่งพระคาถาว่าณมะตังอาคมิสติดังนี้ อันว่าอาจว่า ครั้นเมื่อฝนตกอยู่อันว่าภาชนะเป็นการแห่งดินอย่างใดอย่างหนึ่ง อันอันบุคคลเปิดแล้วซึ่งปากวางไว้แล้ว ย่อมเต็มด้วยการตกลงแห่งหยาดแห่งน้ำแม้หยาดหนึ่งหนึ่งโดยลำดับชั้นใด อันบุคคลผู้เป็นพาลสั่งสมอยู่คือว่าพอกพูนอยู่ซึ่งกรรมลามกหน่อยหนึ่งแม้หน่อยหนึ่ง ย่อมเต็มนั่นเทียวด้วยบาปฉันนั้นดังนี้ แห่งบทว่าอุทากุมโพปิดังนี้เป็นต้น เทศนาวสานีในการเป็นนิสลงเทศนาพหูกยกชนาขมาอามาชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วโสตาปฏิพลาคินิกยกอริยพลานิขมา ซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปฏิผลเป็นต้น สถาปีแม้พระศาสดาใส่วัตวามาเป็นตัวเปิดเลขในตรงนี้วัตวาตรัสแล้ว อิติว่า อันนี้ตัวประธานก็คือภิกขุเวลาบัญญัติสิกขาบทก็ภิกขุก็จะเป็นประธาน ในข้อที่จะทรงบัญญัติภิกขุอันว่าภิกษุสันทริตวาลาดแล้วสายยังซึ่งที่เป็นที่นอนอโชกาสีในโอกาสแจ้ง อากรนโตไม่กระทำอยู่ปฏิปากติกังอันนี้แปลเป็นวิกติกมะ ให้เป็นของตั้งอยู่ตามปกติไม่กระทำอยู่ให้เป็นของตั้งอยู่ตามปกติ แล้วก็อาปัจจติย่อมต้อง อิทังนามะอันนี้เราก็ถ้าโยกเหมือนเขาคือโยกวีติก วีติกมนัง ย่อมต้อง ซึ่งวีติกมณะอีทางนามะชื่อนี้ วีติกมนังก็คือเป็นศัพท์ภาษาบาลีก็คือมีความหมายว่าก็คืออาบัตินั่นเองถ้าใครโยกวีติกมนังไม่ได้ก็ โยกอาบัติติงเข้ามาซึ่งอาบัติแต่ถ้าจำได้ก็โยกตัวนี้วีติกมนังอปัจจติย่อมต้องอีทางนามะวีติกมนังซึ่งวีติกมณะชื่อนี้หรือซึ่งอาบัติชื่อนี้ อิติดังนี้อิติท้ายเรื่องไม่มีตัวเปิดอิติตัวนี้แปลว่าดังนี้แหละ ก็อสัญญตบริขาระภิกขุวัตถุ อาเรื่องของภิกษุผู้มีบริขารอันไม่สำรวมแล้วนิธิตังจบแล้ว โอเคครับจบแค่นี้หน้านี้